พี่ชายพูดกลับไปแล้ว
อืม พี่ทอนคงรู้อะ ว่าภูไม่อยากคุยกับใคร พี่เซอร์รู้ไหม พ่อผู้อะ เป็นคนที่ใจดีที่สุดในโลก เป็นคนที่เท่ที่สุดในโลก แล้วก็เป็นคนที่รักผู้มากที่สุดในโลกด้วย ผู้จะไม่มีวันลืมพ่อ แม่เองก็จะไม่มีวันลืมพ่อ ต่อให้ไม่เหลืออะไรเกี่ยวกับพ่อ แต่เราก็มีความทรงจำมากมายที่เกี่ยวกับพ่อ
ใช่ พ่อรักผู้มากที่สุดในโลก ผมเองก็เหมือนกัน ผมเองก็รักผู้มากที่สุดในโลกเหมือนกัน ผมจะขอดูแลผู้ต่อจากนี้นะครับคุณพ่อ
พี่เซอร์
ผมยังไม่ได้แนะนำตัวเลย ผมเซอร์นะครับ เป็นรุ่นพี่ผู้สมัยม.ปลาย ก่อนที่ผมจะเจอผู้ ผมเคยคิดว่าชีวิตของผมว่างเปล่า ไม่มีเป้าหมาย ไม่มีความต้องการ ผู้คือคนแรกที่ทำให้ ชีวิตของผมมีจุดมุ่งหมายครับ ผมเลยอยากดูแลเขา อยากอยู่ใกล้ๆเขา ผมไม่ใช่คนดีเลย ผมอาจจะเห็นแก่ตัวไปบ้าง แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมพูดได้ก็คือ ผมรักผู้ ผมไม่อยากปล่อยให้ผู้ต้องอยู่คนเดียว ไม่อยากให้ผู้ต้องร้องไห้ ไม่อยากให้ผู้เหงา ผมสัญญานะครับ ว่าผมจะดูแลผู้ให้ดีที่สุด คุณพ่อไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะครับ
จากที่แห้งแล้งเพราะไม่มีใคร ทำให้ได้รู้ไหมว่ายังไง
พี่รักผู้นะ
เอาไว้
พี่รักผู้นะครับ
ขออีกนิด นิดเดียวเท่านั้น ผู้ขออยู่กับผู้ชายคนนี้อีกนิดเดียวนะ
ดูหนังรอบหน้าเมื่อไหร่ดีครับ
นี่มึงหูหนวกปะเนี่ยกูบอกไงว่าไม่ไป
พี่ไม่มีเรียนวันพุธใช่ไหมครับ
กูบอกกี่ครั้งแล้วว่ากูไม่ไปแล้วกูยังไม่ได้เล่นงานมึงเลยนะที่หลอกกูมานี่ไอ้เซอร์อีกคนนึง แม่งถ้ากูเจอหน้ามันวันจันทร์นะกูจะกระโดดเตะก้านคอแม่งเลย มึงคิดว่ากูไม่กล้าเหรอ แล้วมึงรู้อะไรไหมกูช่วยมันตั้งเยอะขนาดไหนอะแล้วดูมันทำกับกูดิ ขายกูเหมือนผักปลาอย่างเงี้ยแม่งไม่ยุติธรรมเลย แม่ง นิ่ม ปากแม่งโคตรนิ่มเลยว่ะ มึงจูบกูทำไมเนี่ย
ผมจีบพี่ไงครับ
ฮะ
พี่ไม่รู้ตัวสักทีอ่ะ ผมเลยอยากทำให้มันชัดเจน ผมกลับแล้วนะครับ เจอกันวันจันทร์ครับ
มันสั่งสมองให้ฉันต้องรู้จากปากเธอ ต่อให้ฉันนั้นรู้ว่าเธอคิด
จีบพี่อะไรเนี่ย
มันก็คงไม่เหมือนกับ
แล้วกูจะเต้นแรงทำไมวะ ไอ้วิมมึงต้องบ้าไปแล้วแน่ๆเลยอ่ะ มึงใจเต้นแรงกับ ไอ้เด็กบ้านนั่นน่ะนะ
น